ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับกับรายการ The Rich รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับ คุณผู้ชมครับ อุตสาหกรรมแฟชั่นไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมนะครับ ที่จะพัฒนาเพื่อนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยเราเป็นอย่างสูงเลยนะครับ แต่ในการพัฒนาของผู้ประกอบการ SME นั้นนะครับ ก็ยังประสบปัญหาในเรื่องของแรงงาน ฐานการผลิตและการสนับสนุนเงินกู้นะครับ ดังนั้นทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสศอ ในฐานะเป็นองค์กรชี้นำจึงได้เสนอแนะนโยบายการพัฒนาและเตือนภัยภาคอุตสาหกรรมของประเทศในประเด็น แนวทางขยายฐานผลิตอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยไปเพื่อนบ้านนะครับ โดยนายอุดมวงศ์วิวัฒน์ชัยผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับ ผมจะขอนำท่านผู้ชมไปรับทราบรายละเอียดในแนวทางนี้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม สำนักงานมีภารกิจสำคัญก็คือในเรื่องของการวางแผนในการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไทย นะเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของการไป ทำการศึกษาวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆของภาคอุตสาหกรรมไทย แล้วนำมากำหนดนโยบาย วางแผนการพัฒนาอุตสาหกรรม ทั้งในลักษณะที่เป็นภาพรวมและก็เป็นรายสาขาอุตสาหกรรม หลังจากนั้นก็จะมีการนำแผนไปสู่การปฏิบัตินะครับโดยร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆทั้งภายในกระทรวงอุตสาหกรรมและภายนอกกระทรวงเพื่อที่จะพัฒนาให้ภาคอุตสาหกรรมไทยเรา มีการเจริญก้าวหน้าเติบโต และสามารถที่จะแข่งขันกับประเทศคู่แข่ง อื่นๆได้ นะครับ วันนี้ผมจะขอกล่าวถึงในเรื่องของการ พัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่น ของประเทศไทยเรานะฮะ จะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย อุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างมูลค่า ให้กับประเทศไทยเราค่อนข้างมากโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศนะครับ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะประเทศไทยเรามีการปรับ ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะฮะเมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้ว นะครับการปรับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเป็น300 บาทในคราวนั้นได้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มของประเทศไทยเราค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานในปริมาณที่สูงนะครับ ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตของอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยมีต้นทุนที่สูง ขึ้นจนแข่งขันกับประเทศข้างเคียงได้ลำบากมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำให้อุตสาหกรรมนี้จำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัว ไปสู่แนวทางใหม่ๆหรือแนวทางอื่นนะฮะเพื่อที่จะให้เกิดการอยู่รอด แนวทางหนึ่งที่ทาง อุตสาหกรรมนี้ได้มีการปรับตัวก็คือการ ย้ายหรือว่าขยายฐานการผลิตไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนามพม่ากัมพูชาหรือว่าลาว นะฮะก็มีการไปตั้ง โรงงานกันในประเทศเหล่านั้นในจำนวนที่มากพอสมควร แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มอีกจำนวนมากเลยนะฮะ อีกหลายพันรายที่ยังคงอยู่ในไทย ยังไม่ได้ย้ายออกไป แต่การแข่งขัน ในปัจจุบันเนี่ยมันมีความ เข้มข้น มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ทางออกของ SME ในอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องหันไปมองนะฮะประเทศข้างเคียงด้วยนะฮะว่า สมควรหรือยังที่จะย้ายออกไปสู่ประเทศเหล่านั้นเพื่อให้เกิดขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้น และสามารถที่จะเติบโตเจริญก้าวหน้าในระยะต่อไป สิ่งหนึ่งที่จะสะท้อนให้เห็น เป็นรูปธรรมได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ก็คือต้นทุนการผลิตของอุตสาหกรรม ที่ผมได้กล่าวถึงนะครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ย หลังจากมีการเปิดปรับค่าแรงขึ้นแล้วเนี่ยทำให้ต้นทุนรวมเนี่ย ของอุตสาหกรรมนี้ของสินค้าสิ่งทอนะฮะเพิ่มขึ้นอยู่ในช่วงระหว่าง 14 ถึง 23% ถ้าเป็น อุตสาหกรรมเครื่องแต่งกายหรือเครื่องนุ่งห่มนะฮะ ก็ต้นทุนรวมปรับสูงขึ้นจาก ประมาณ 13% ถึง 22% นะครับ แต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมเครื่องหนัง ก็มีการปรับต้นทุน สูงขึ้นนะฮะจาก 11 ขึ้นจาก 11% ถึง 19% นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าตัวเลขที่ปรากฏเนี่ยเป็น ตัวเลขที่ค่อนข้างสูง เป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าอุตสาหกรรมนี้แข่งขันได้ยากลำบากมากยิ่งขึ้น ก็จำเป็นที่จะต้อง มีการ พิจารณาแนวทางหรือว่าช่องทางใหม่ๆในการที่จะ แข่งขันให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ ถ้าดูเฉพาะ ประเทศไทยเราเองเนี่ยอาจจะมองภาพไม่ชัดเจน เราอาจจะต้องมีการพิจารณาเปรียบเทียบกับประเทศข้างเคียงประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยโดยเฉพาะประเทศอาเซียนทั้งหลาย นะฮะว่าเขามีค่าแรงขั้นต่ำอย่างไรบ้าง ประเทศไทยเรานะฮะมีค่าแรงขั้นต่ำประมาณ 9.6 เหรียญสหรัฐต่อวัน ประเทศอีกประเทศหนึ่งที่มีค่าจ้างขั้นต่ำใกล้เคียงกับประเทศไทยก็คือฟิลิปปินส์ ก็อยู่ในราวๆ 9.7 เหรียญสหรัฐต่อวันนะฮะแทบไม่ต่างกันเลย แต่ถ้าไปเทียบกับประเทศลาว นะประเทศลาวตอนนี้ค่าจ้างขั้นต่ำเพียงแค่ 3 เหรียญสหรัฐต่อวัน ประเทศอินโดนีเซีย 5 เหรียญสหรัฐต่อวัน ประเทศกัมพูชา 2 เหรียญสหรัฐต่อวัน ประเทศเวียดนาม 2.5 เหรียญสหรัฐต่อวัน และประเทศพม่า 1.1 เหรียญสหรัฐต่อวัน เราจะเห็นว่าค่าแรงขั้นต่ำนะฮะของ แรงงานในประเทศเหล่านี้ ดูยังไงยังไงก็ยังต่ำกว่าไทย ซึ่ง เมื่อย้อนไปดูในเรื่องของต้นทุนรวมของการผลิตของอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่ม นะฮะสิ่งทอเครื่องหนัง หรืออัญมณี ของไทยเราก็ยังสูงกว่าประเทศอื่นอยู่นะฮะ ทำให้เราแข่งขันได้ค่อนข้างยาก นอกจากในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคงต้องดูปัจจัยอื่นประกอบไปด้วย นะครับ ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญถ้าเราจะเลือกที่จะไปลงทุนในประเทศไหนก็คือจำนวนแรงงานที่มีอยู่ในประเทศเหล่านั้น จำนวนแรงงานที่มีการประเมินไว้ในปีนี้นะฮะ 2015 เนี่ย ถ้าเป็น ประเทศ เวียดนามจะมีอยู่ประมาณ 52 ล้าน เป็นตัวเลขรวมในทุกภาคเศรษฐกิจนะครับไม่ใช่เฉพาะในภาคอุตสาหกรรม ในประเทศ ฟิลิปปินส์มีอยู่ 44 ล้าน ประเทศพม่ามีอยู่ 29 ล้าน ประเทศกัมพูชามีอยู่ 9 ล้าน และประเทศลาวมีอยู่ 4 ล้านคน ซึ่งตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าแรงงานที่มีอยู่ในแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกันมากพอสมควร เพราะนั้นผู้ที่จะตัดสินใจจะไปลงทุนในประเทศใด ก็คงต้องดูจำนวนแรงงานเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง นะครับในการพิจารณาตัดสินใจว่าจะไปลงทุนในประเทศไหนนอกจากเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ แล้วนะครับ ปัจจัยอื่นๆเนี่ยจริงๆมันก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องนะครับที่ จำเป็นที่จะต้องนำมาประกอบการพิจารณานะครับเดี๋ยวผมจะ กล่าวถึงในช่วงต่อไป สำหรับ ผู้ประกอบการไทยที่มีการย้ายฐานการผลิต ไปประเทศข้างเคียง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในอดีตจะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นรายใหญ่ นะครับก็มีหลายๆอุตสาหกรรมที่มีการย้ายฐานไปยกตัวอย่าง ให้เห็นนะครับ อย่างเช่นกรณีประเทศพม่าเนี่ยก็จะมีบริษัทพัทยา Manufacturing นะฮะ บริษัทไทยพาฝัน ในกลุ่มของเครื่องนุ่งห่มที่มีการย้ายไปลงทุนในประเทศพม่า ถ้าเป็นกลุ่มอัญมณีก็มีบริษัทเมียนมา VES นะฮะไปลงทุนในพม่าแล้ว ในประเทศลาวถ้าเป็นอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มเนี่ยก็จะมี เอเชียน การ์เมนต์ ไฮเทคแอปพาเรลนะฮะ กู๊ดไมล์การ์เมนต์ แล้วก็ทองไทยเท็กซ์ไทล์ ที่ไปลงทุนแล้วนะครับ ในประเทศกัมพูชาถ้าเป็นเครื่องนุ่งห่มเนี่ย ก็จะมีไฮเทคแอปพาเรลนะฮะ TK Garment SP Brother Nice Apparel Dynasty Apparel นะฮะที่ไปลงทุนแล้ว กลุ่มของ อุตสาหกรรมรองเท้าก็จะมี Aerosoft Summit Footwear Dance Supply ที่ไปลงทุนในกัมพูชาแล้วนะครับ ในเวียดนามกลุ่มที่เป็นเครื่องนุ่งห่มก็จะมี High Tech Apparel Liberty Garment ฮงเสง กรุ๊ป ยูมาร์ค กรุ๊ปนะฮะ ที่ ไปทำการผลิตในประเทศเหล่านั้นแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอุตสาหกรรมอัญมณีก็จะมี Panda Jewelry ที่ไปลงทุนแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีรายใหญ่ๆที่ไปลงทุน อยู่พอสมควร นะครับ ระลอกถัดไป น่าจะเริ่มต้นที่ SME นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย SME ถ้าจะไปลงทุน จะต้องมีการพัฒนาและมีการเตรียมความพร้อมค่อนข้างมาก คือจะไป ดุยๆไปแบบรายใหญ่ก็คงไม่ไหว นะครับเพราะไม่อย่างนั้นนี่อาจจะม้วนเสือกลับมาได้การพิจารณา ว่าจะไปลงทุนที่ประเทศไหนเนี่ยมันจะมี อยู่2ปัจจัย2กลุ่มนะฮะที่จะต้องพิจารณากลุ่มแรกก็คือลักษณะของอุตสาหกรรมที่จะไป การที่จะไป ลงทุนนะฮะ อันแรกเลยอุตสาหกรรมเหล่านั้นจะต้องมีการใช้แรงงานจำนวนมาก นะครับ ประการที่2กระบวนการผลิตของเขาจะต้องไม่ซับซ้อน นะในส่วนที่จะต้องย้ายฐานไปในประเทศเหล่านั้น นะฮะหรือใช้เทคโนโลยีที่ไม่สูงมากนักเพราะไม่อย่างนั้นจะประสบปัญหา ยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะฮะถ้าเป็นอุตสาหกรรม สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเนี่ย กระบวนการผลิต ที่สามารถย้ายฐานไปสู่ประเทศเหล่านั้นได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตัดเย็บแล้วก็ประกอบเป็นเสื้อผ้า นะครับ โดยเน้น การผลิตที่ไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็ไม่ใช้เทคโนโลยี ไม่ใช่สินค้าแฟชั่นที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง นะฮะ ก็จะมีพวกเสื้อยืดเสื้อโปโล แล้วก็พวกเครื่องแบบต่างๆที่พวกนี้ กระบวนการเขา ง่ายๆไม่ซับซ้อนมากนักนะครับ ส่วนถ้าเป็นอุตสาหกรรมรองเท้าและเครื่องหนัง ก็จะเป็น ขั้นตอนของการลอกแบบการตัดหนังแล้วก็ประกอบเป็นรองเท้า นะฮะ <coughs> ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรองเท้าสตรี รองเท้าเด็กรองเท้ากีฬาแล้วก็พวกกระเป๋า นะฮะที่มีความเหมาะสมที่จะไปทำการผลิตในประเทศเหล่านั้น อุตสาหกรรมอีกอุตสาหกรรมหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ ขั้นตอนที่เหมาะสมที่จะย้ายไปก็จะเป็นขั้นตอนประกอบ เครื่องประดับ นะฮะคือเอาอัญมณีที่เจียระไนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาประกอบกับตัวเรือน นะฮะไม่ได้ทำในเรื่องของการออกแบบนะครับ ซึ่งสินค้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เหมาะสำหรับตลาด ระดับกลางลงมาล่าง ซึ่งราคาก็ไม่สูงมากนักนะครับก็สามารถที่จะไป ทำการผลิตในประเทศข้างเคียงเหล่านั้นได้นะครับส่วนกรณีของ ปัจจัยการผลิตที่ จำเป็นต้องพิจารณาอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นเรื่องของในเชิงพื้นที่ นะในเชิงพื้นที่เขาดูอะไรบ้างก็ดูในเรื่องของ ว่าประเทศนั้นมีค่าจ้างแรงงานที่สูงมากน้อยแค่ไหน มีจำนวนแรงงานมากพอหรือไม่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางด้าน การส่งออก GSP นะฮะไป ประเทศที่เป็นตลาดหลักๆประเทศตลาดใหญ่อย่างเช่นในยุโรป ได้รับ GSP หรือไม่ นะครับและเขามีโครงสร้างพื้นฐานรองรับการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าน้ำ ระบบการขนส่งต่างๆที่ดีพอสมควรหรือเปล่า อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางด้านการลงทุนนะครับ ว่าเขาให้ สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีและไม่ใช่ภาษี มากน้อยแค่ไหน นะเพียงพอที่จะทำให้เรามีต้นทุนการผลิตที่ต่ำ พอที่จะไปแข่งขันได้ในตลาดโลกหรือไม่ นะฮะ สำหรับประเทศเวียดนามและประเทศเวียดนามเนี่ยมีนักลงทุนไทยไปลงทุนอยู่มากพอสมควรแล้วก็มีข้อมูลต่างๆ ที่จะสนับสนุนการตัดสินใจการลงทุนอยู่มากพอแล้ว นะครับ ก็คงจะไม่กล่าวถึง นะฮะส่วนกรณีในประเทศพม่านี้เอง ก็ยังมีพื้นที่ที่รอการพัฒนาเพื่อที่จะรองรับการลงทุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ในเรื่องของ การพิจารณาในเชิงพื้นที่ก็อาจจะไม่ใช่ประเด็น ที่จะมาพูดในขณะนี้อาจจะต้องรอมีข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นผมก็จะขอกล่าวถึงเฉพาะประเทศกัมพูชาและประเทศลาว นะครับ ในพื้นที่ที่เราแนะนำให้ไปตั้งโรงงาน เพื่อให้ท่านเกิดความสะดวก นะฮะในการที่จะลงทุนและก็ทำการผลิตและก็ได้รับประโยชน์ จากสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ประเทศเหล่านั้นสนับสนุนให้กับนักลงทุนต่างชาติ ก็คือพื้นที่ที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับในประเทศกัมพูชาเนี่ยมีเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่4แห่ง ที่สามารถที่จะรองรับการลงทุนได้นะฮะ แห่งแรกก็คือพนมเปญ เขตเศรษฐกิจพิเศษพนมเปญนะฮะอยู่ที่จังหวัดกันดาร ติดกับพนมเปญ เขตที่2ก็คือปอยเป็ดนะฮะอยู่ที่บันเตียน เมียนเจย นะฮะ เขตที่3ก็คือศรีโสพล Industrial Park ก็อยู่ที่บันเตียนเมียนเจยเหมือนกัน แล้วก็เขตสุดท้ายอยู่ที่เกาะกง นะครับ ส่วนในลาว ก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีความเหมาะสมอยู่ แห่งเดียวนะครับอยู่ที่เวียงจันทร์ เรียกชื่อว่าเวียนเทียน Industrial and Trade Area นะครับ ในเขตเหล่านี้มีโครงสร้างพื้นฐานที่มีความพร้อมที่จะรองรับการลงทุนแล้ว และก็ให้สิทธิประโยชน์การลงทุนที่ดีพอ นะครับในขณะเดียวกัน ในเรื่องของการขนส่ง การคมนาคมที่ติดต่อเชื่อมโยงกับประเทศไทยก็มีความสะดวก นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมถ้าจะไปลงทุน ทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมก็แนะนำนะฮะให้ไปลงทุน ในกลุ่มเหล่านี้นะครับ ทีนี้การที่ SME จะไปลงทุนในประเทศเหล่านั้นเนี่ยคงจำเป็นที่หน่วยงานภาครัฐจะต้องเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุน เป็นอย่างยิ่ง นะครับ ปัจจัยสำคัญที่ต้องสนับสนุนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ ให้มีหน่วย one stop service หรือหน่วยบริการเบ็ดเสร็จ นะฮะในที่เดียว ซึ่ง หน่วยงานที่สามารถที่จะให้บริการในเรื่องนี้ได้ดีก็จะเป็น BOI กับ สถานทูต นะฮะในแต่ละประเทศที่จะสามารถอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ได้ดี นะครับ ประการที่2ก็จะเป็นเรื่องของ การเชื่อมโยงระบบคมนาคมขนส่ง จากไทยนะฮะไปสู่พื้นที่ ที่ได้แนะนำให้ไปลงทุนนะฮะในกัมพูชาและก็ในลาว ถ้าหากว่าสามารถที่จะมีการลงทุนและก็สร้าง ระบบขนส่ง ที่มีประสิทธิภาพ รวดเร็วนะฮะมีต้นทุนต่ำได้ เพิ่มขึ้นอีกนะครับก็จะช่วยให้การไปลงทุนใน พื้นที่เหล่านั้นเนี่ย ประสบผลมีโอกาสเนี่ยที่จะประสบผลสำเร็จแล้วก็ช่วยให้นักลงทุนที่เป็น SME เหล่านั้น สามารถที่จะ ดำเนินธุรกิจได้อย่าง สะดวกรวดเร็วนะฮะแล้วก็ สามารถที่จะแข่งขันได้ ในระยะยาว นะครับ ประการที่ 3 ที่เน้นก็คือ ควรจะสร้าง ความเข้าใจและก็ปรับทัศนคติของนักลงทุนไทยที่จะไปลงทุนในประเทศเหล่านั้นให้มีความเข้าใจในวัฒนธรรมนะฮะของคนในท้องถิ่น ว่าเขามีวัฒนธรรมแบบไหนอะไรที่ ทำได้อะไรไม่ควรทำนะฮะแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องภาษาก็จะทำให้การสื่อสาร ในการทำงานการทำธุรกิจ มีความง่ายและได้รับความร่วมมือ สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะเป็นการทำธุรกิจในเชิงเป็นมิตรและก็เคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ นักลงทุนไทยนะฮะจำเป็นที่จะต้องมีการปรับ ทัศนคติเหล่านี้นะฮะให้ไปในเชิงบวกและจะเป็นผลดีต่อตัวเขาเอง และประการสุดท้ายที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ย ควรจะต้องดำเนินการก็คือในเรื่องของการให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการที่เป็น SME เพราะผู้ประกอบการ SME เนี่ยจะ มีปัญหาในเรื่องของการขอสินเชื่อพอสมควร นะฮะ ในกลุ่ม SME เนี่ยเขามีทรัพย์สินที่จะเอามาค้ำประกัน ที่จำกัด เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหามาตรการหรือรูปแบบในการให้สินเชื่อ แก่ผู้ประกอบการ SME รูปแบบใหม่ๆนะครับเพื่อให้เขาสามารถได้รับสินเชื่อที่เพียงพอต่อการไปลงทุน ในประเทศเหล่านั้น นอกจาก4เรื่องที่ผมกล่าวถึงมาแล้วเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องปัจจัยหลักๆที่สำคัญนะฮะแล้วก็เป็นตัวภาพรวมของประเทศไทย ของรัฐบาลไทยที่จะให้บริการแก่นักลงทุนไทยแล้วเนี่ย ก็ยังมีในเรื่องอื่นๆนะฮะโดยเฉพาะ หน่วยงานภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรม เรามีบริการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการไทย สร้างความพร้อม สร้างความเข้มแข็งให้กับนักลงทุนเหล่านี้ก่อน ที่เขาจะไปลงทุนในประเทศเหล่านั้นนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะที่เขาจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาอย่างแรกเลยก็คือควรจะต้อง สร้างขีดความสามารถในเรื่องของการออกแบบตัวผลิตภัณฑ์ เพราะว่าเราคง เพียงแค่ไปใช้แรงงานของเขาแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ GSP อย่างเดียวคงไม่พอ แต่จำเป็นที่ต้องมีการพัฒนารูปแบบ รูปลักษณ์ของสินค้าให้มีความน่าใช้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะขยายไปยังประเทศตลาดของประเทศในอาเซียนประเทศอื่นๆด้วยได้เนี่ยก็จะช่วยให้ เรามีความมั่นคงในเรื่องของตลาดมากยิ่งขึ้น แล้วจะทำให้ช่วยลดต้นทุน และสร้างความเข้มแข็ง ให้กับผู้ประกอบการ ประการที่ควรจะต้องทำถัดมาก็คือในเรื่องของการสร้าง แบรนด์ของคนไทยเราเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการเข้าสู่ตลาดเหล่านั้น อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการ SME เข้าด้วยกัน หรือเชื่อมโยง SME กับผู้ประกอบการรายใหญ่ เพื่อให้สามารถที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการไปแข่งขันในการดำเนินธุรกิจร่วมกัน อีกสิ่งหนึ่งก็คือการช่วยลดต้นทุนในการเพิ่มผลิตภาพ หรือว่า ยกระดับเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูง เพื่อที่จะให้ทำสินค้าใหม่ๆที่มีความยากมากขึ้นที่มีมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้น และประการสุดท้ายก็คือควรจะต้องส่งเสริมในเรื่องของการวิจัยตลาด เพื่อให้รู้ว่าผู้บริโภคต้องการสินค้าอะไร และสินค้าที่เรา กำลังจะพัฒนาผลิตใหม่ ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคหรือไม่ เพราะ สิ่งเหล่านี้ถ้าทำได้ นะฮะให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะช่วยตัวเองได้พัฒนาได้ด้วยตัวเอง ก็จะช่วยให้เขาสามารถที่จะ ยืนอยู่ในตลาดและก็ทำการผลิตได้อย่างยั่งยืน ครับผมก็ขอเรียนให้ท่านผู้ชมได้ ทราบเกี่ยวกับโอกาส ในการไปลงทุนในประเทศเหล่านั้น ซึ่ง จะช่วยให้ผู้ประกอบการไทยที่เป็น SME สามารถที่จะเติบโต นะครับ แล้วก็ออกไปแสวงหาตลาดใหม่ๆ เพิ่มเติม จะช่วยให้เขาสามารถที่จะขยายกิจการเติบโตได้มากยิ่งขึ้น โดยภาครัฐ ยินดีและ จะสนับสนุนผู้ประกอบการเหล่านี้อย่างเต็มที่เพื่อให้ประโยชน์เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจของประเทศไทยเราในอนาคตอย่างยั่งยืน สำหรับผู้ประกอบการ SME ท่านใดที่มีความต้องการหรือว่าสนใจที่จะไปลงทุน ในประเทศข้างเคียงนะครับ สามารถที่จะติดต่อขอข้อมูลได้ที่สำนักเศรษฐกิจระหว่างประเทศ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ www.oie.go.th ได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 202 4274 ก็สามารถที่จะมาสอบถามรายละเอียด และเรายินดีที่จะให้บริการ โดยจะเป็นศูนย์บริการเบ็ดเสร็จที่นี่ และเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่ให้บริการในด้านอื่น ๆ ให้กับท่านผู้ประกอบการ SME ทั้งหลาย ขอบคุณมากครับ
ครับคุณผู้ชมก็ได้รับทราบแนวทางขยายฐานการผลิตอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยไปเพื่อนบ้านกันแล้วนะครับ ผมหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ข้อมูลเหล่านี้นำไปปรับใช้ในธุรกิจของคุณผู้ชมนะครับ เวลาหมดลงแล้วต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่